สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับมาอัปเดตนะครับการปลูกบวบนะครับเป็นคลิปที่สองต่อจากคลิปที่แล้วนะครับนั่นก็คือการอัปเดตนะครับความเป็นไปได้นะครับว่าเกิดหลายหรือว่าหลายนะครับปลูกง่ายแต่ว่าจะเกิดหรือไม่นั้นนะครับสิงอกบอนั่นก็มาเบิ่งได้เลยนะครับผลงานใน การปลูกในคลิปที่แล้วนะครับมาเบิ่งได้เลยนะครับ วันนี้วันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ หกสี่นะครับ บ่ได้ใบหวยนะครับนี่ เป็นการ อัปเดตนะครับพศ นะครับ เบิ่งเอาเลยนะครับว่าเกิดดีบ่ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยตาม ตารางที่จัดเองนะครับ นั่นก็คือ ทุกสิบวันนะครับ ทุกสิบวันผมจะใส่ ปุ๋ยคอกครับ ช่วงที่ผมปลูกนะครับผมปลูก กำหนดเป็นหลุมละนะครับ สี่ต้นนะครับสี่เม็ดนะครับ ต้องมานับเบิ่งนะครับขออนุญาตหมุนกล่องนิดนึงนะครับ หนึ่ง นี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่สี่อยู่นี่นะครับแต่ละ นี่ครับสี่ สรุปแล้วคือ สี่เม็ดเกิดหมดนะครับรอดเบิดพร้อมนะครับ เอามาเบิ่งอีกหลุมใหม่เมื่อกี้ไปเมื่อกี้ผมนับหลุมนั่นครับ บาดนี้มานับหลุมนี้ครับ หนึ่ง สองสามสี่ สี่คือกันนะครับเกิดเม็ดทุกเม็ดนะครับคอออกมาจาก หน่วยแห่งนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ กำลังจะขึ้นข้างครับนี่คือข้างนะครับ ผมเห็ดไว้ แล้วคุณผู้ชมอาจจะมีความ สงสัยนะครับว่า อายุขนาดนี้แล้วต้นงามขนาดนี้แล้วนี่ ใกล้สิได้กินไปใกล้สิได้เก็บหน่วยมันไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไกลๆเลยนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ กำลัง มีดอกน้อยๆขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มติดดอกขึ้นมาแล้วนิดๆเดี๋ยวต้องมาเบิ่งกันนะครับในคลิปที่สามนะครับคลิปนี้จะขอให้ คุณผู้ชมได้ติดตาม ว่ามันจะมีความเคลื่อนไหวไปจังใดเนี่ยนะครับเนาะ นี่ครับ ดอก ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นดอกตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ยอดสวยงามเลยนะครับ กำลัง จะขึ้นข้างแล้วครับ นี่นะครับ ด้วยความที่ เขาใหญ่ขึ้นมาแล้วเขาก็ หาต้นหาข้างนะครับ นี่ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ